กลุ่มฟังมวยหูฟรี ไม่ว่าจะสามยก ห้ายก ดูได้ ไม่ว่าจะเจ็ดสีหรือวันลุมพินี วิเคราะห์มวยเด็ดจากเซียนมวยมากประสบการณ์ ต้องที่นี่ที่เดียว สยามมวยเดือด
สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมีสยามมวยเดือดนะวันนี้ก็มาวัดสายตานะศึกพลังใหม่นะประจำวันพุธที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับณเวทีมวยราชดำเนินนะครับนะชอบอยู่ในช่วงที่หนึ่งนะมีสองช่วงนะครับก็ถ่ายทอดสดช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสองทุ่มช่วงที่หนึ่ง สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปช่วงที่สองนะวันนี้ก็ชอบอยู่ในช่วงที่หนึ่งนะมันสุดๆเลยนะบอกเลยชอบอยู่สี่คู่หลักๆคู่แรกนะเพชรอันดาสอวิมลรัตน์เจอกับกำไลหยกสวนอาหารปีกไม้นะคู่นี้สนุกนะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะส่วนคู่ที่สองนะ บูธลีสอบุญมีฤทธิ์เจอกับเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรโอ้โหคู่นี้บอกเลยจ้าบสุดๆนะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์คู่ที่สามชาติพยัคฆ์ล้านนาวอเตอร์ไซค์เจอกับเพชรแสนคมสอสมหมายคู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ส่วนคู่เอก ประตากเอกซิมบีมวยไทยเจอกับบุญโชติสอบุญมีฤทธิ์ใครน็อกใครนะ ก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะสมาชิกก็ ก่อนอื่นนะก่อนไปรับชมรับฟังคู่มวยทัศนะมวยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ถ้าเป็นไปได้นะกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดคลิปดังจากทางด้านสยามมวยเดือดนะก็ถ้าใครยังไม่มีกลุ่มนะครับกลุ่มดูมวยฟังมวยกลุ่มทัศนะมวยนะวิเคราะห์มวยนะครับนะก็ แอดเข้ามาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด ได้เลยนะครับนะ แอดเข้ามาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด ได้เลยนะครับสมาชิกนะย้ำว่ามีแอดนำหน้าด้วยคุณจะมีทั้งมวยหูนะ เพียงแค่ว่าคุณนอนเล่นอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณจะได้บรรยากาศแบบในสนามเลยนะฟังจากเซียนใหญ่ในสนามคุณจะรู้ว่าแดงน้ำเงินนะออกแดงออกน้ำเงินรู้ก่อนใครนะซิกน้ำเงินซิกแดงแดงเข้ามุมเป็นยังไงน้ำเงินเข้ามุมเป็นยังไงกรรมการตัวบนชอบแดงชอบน้ำเงินคุณรู้ก่อนใครจากเซียนใหญ่ๆในสนามนะ ก็ฝากไว้ด้วยแอดเข้ามาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด ย้ำว่ามีแอดนำหน้าด้วยแล้วกันนะครับสมาชิก คู่แรกนะเป็นทางด้านเจ้าเพชรอันดาสอวิมลรัตน์เนี่ย เจอกับกำไลหยกสวนอาหารปีกไม้นะ เพชรอันดาเนี่ยเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนอายุสิบเจ็ดปีชกมวยมาไม่ต่ำกว่าสี่สิบครั้งนะเป็น มวยครบเครื่องนะครับซ้อมที่นครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นมวยครบเครื่องดีนะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมนะครั้งล่าสุดแพ้คะแนนให้ทางด้านเจ้าวันพิชิตสมคิดดียิ่งนะครับทางด้านเจ้า เพชรอันวานะก็ มวยตัวนี้ใช้ได้นะถามผมว่าต่อยเรื่องต่อยเรื่องอะไรใช้ได้นะหัวจิตหัวใจใช้ได้คน ยี่ห้อมวยใต้ก็รู้อยู่แล้วนะอึดถึกทนมีแน่นอนนะส่วน ทางด้านเจ้ากำไรหยกนะส่วนอาหารปีกไม้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดนครราชสีมานะ ก็เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนอายุสิบเก้าปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบไฟนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะ ซ้อมที่สวนอาหารปีกไม้นะน้ำหนักปล่อยๆในห้าสิบสาม ห้าสิบห้ากิโลกรัมนะก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะเปิดเกมสาดแข้งฝังหน้าแทงนะต่อยต่อยหมัดบู๊แรงนะก็ ใช้ได้นะนะมวยตัวนี้ใช้ได้เลยนะก็ครั้งล่าสุดเนี่ย แพ้น็อกให้ทางด้านเจ้า ราชสีห์สิทธิ์คุณมะมานะครับทางด้านกำไรหยกเนี่ยก็ ส่วนตัวผมถามว่าชอบใครคู่นี้ผมยังชอบไปที่เพชรอันวาสอวิมลรัตน์นะครับผมมองว่าเรื่องการออกอาวุธเรื่องอะไรเนี่ยดูดีฝ่านะเป็นมวยครบเครื่องนะ มาเท้าเข่าศอกบู๊ได้ถอยเป็นเดินได้ถอยเป็นนะมวยตัวนี้คู่นี้ชอบไปที่ เพชรอันวาสอวิมลรัตน์นะครับสมาชิกนะส่วนคู่ที่สองนะ บูธลีสอบุญมีฤทธิ์เจอกับเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรนะ คู่เนี้ย ทางด้านบูธลีเองก็ฟอร์มดีเพชรนาวีเองก็ฟอร์มดีนะครับนะก็มาดูทางด้านบูธลีกันก่อนเลยนะเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซน อายุสิบหกปีนะครับก็ชกมวยมาไม่ต่ำกว่าสามสิบครั้งเป็นมวยเข่ามวยบูนะ ซ้อมที่สอบุญมีฤทธิ์นะครับน้ำหนักปล่อยๆในห้าสิบห้า ห้าสิบแปดกิโลกรัมนะมวยบูมวยขวาเข่าในเหนียวนะบูดุดันไปแข็งแกร่งนะ ครั้งล่าสุดก็แพ้คะแนนให้ทางด้านเจ้า ยอดบุญนำชอห้าพยัคฆ์มาแบบดุเดือดเลยนะครับทางด้านเจ้าบูธลีสอบุญมีฤทธิ์ ส่วนคู่ชกของเขาก็คือ เพชรนาวีพยัคฆ์กันทรนะโหมวยตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับนะ ใช้มวยตัวนี้ใช้ใช้ได้เลยนะผมจะบอกให้นะมวยตัวนี้ใช้ได้เลยนะเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนอายุสิบหกปีนะครับชกมวยมาไม่ต่ำกว่าสามสิบครั้งนะครับนะเจ้า เพชรนาวีเนี่ยซ้อมที่พยัคฆ์กันทรพัทลุงนะเป็นมวยฝีมือนะเป็นมวยซ้ายฟอร์มสดจังหวะฝีมือครบเครื่องนะไม่แพ้ใครมานานแล้วนะครับนะก็เพิ่งสะดุดแพ้ทางด้านเจ้า ดาวแดงเอมนี่มวยไทยมานะครับทางด้านเจ้าเพชรนาวีพยัคฆ์กันทรนะส่วนตัวผมถามชอบใครผมว่าคู่นี้นะ ชอบไปที่เพชรนาวีพยัคฆ์กันทรนะผมมองว่า สดฟาถ้าถามถึงฟาร์มสดฟาร์มอะไรผมมองว่า สดฝ่าทางด้านเจ้าบูธลีสอบุญมีฤทธิ์ค่อนข้างเยอะนะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่เพชรนาวีพยัคฆ์กันทรนะสมาชิกนะส่วนคู่ที่สามนะครับชาติพยัคฆ์ล้านนาวอเตอร์ไซด์เจอกับทางด้านเจ้าเพชรแสนคมสอสมหมายโอ้โหคู่นี้สนุกนะทางด้านเจ้าชาติพยัคฆ์เนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนนะอายุสิบเจ็ดปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าหกสิบครั้งนะเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะครับซ้อมที่ล้านนาวอเตอร์ไซด์พัทลุงนะหนักปล่อยๆเนี่ยหกสิบ หกสิบสามกิโลกรัมนะ เป็นมวยเข่าครบเครื่องนะ เป็นมวยเข่าครบเครื่องมวยไทยหมัดเท้าหมัดเท้าเข่าศอก รอสวนเนี่ยบี้ดุดันนะปลายแข็งแกร่งนะเป็นมวยแบบประเภทว่า แม่ไม้มวยไทยครบเครื่องนะหมัดเท้าเข่าศอกนะแล้วก็เป็นมวยรอจังหวะรอสวนนะแล้วก็ ปลายปลายเนี่ยมองแข็งแกร่งฝ่านะครับคู่นี้ ก็ครั้งล่าสุดนะชนะคะแนน พระฤหัสชห้าพยัคฆ์มาด้วยนะทางด้านชาติพยัคฆ์ ล้านนาวอเตอร์ไซด์นะส่วนคู่ชกของเขาก็คือเพชรแสนคมสอสมหมายโอ้โห ดุจริงๆนะคู่นี้ดุจริงๆนะ เพชรแสนคมเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรอายุยี่สิบห้าปีชกมามาไม่ต่ำกว่าร้อยครั้งนะเป็นมวยฝามวยฝีมือนะก็ ซ้อมที่แจ็คกี้ยิมสกลนครนะครับก็ หนักปลายๆเนี่ยหกสิบ หกสิบเอ็ดกิโลกรัมนะเป็นมวยขวารูปร่างดีจังหวะฝีมือครบเครื่องนะดักเสียบดักแทง ลิ ไม่ไงอ่ะเป็นมวยแบบเหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมจัดจ้านนะไม่ใช่เหลี่ยมโดยนิสัยนะเหลี่ยมมวยจัดจ้านเออต้องพูดแบบนี้ว่า มวยตัวนี้เป็นมวย ที่เหลี่ยมมวยจัดจ้านนะลูกฝีมือเยอะนะครับนะดักแทงดักออกแล้วตัวนี้เร็วนะเร็วเพชรแสนคมนะผมมองว่าเร็วฝาชาติพยัคฆ์ ถามว่าถึงกิ๊กไหม อาจจะไม่ถึงกิ๊กแหละแต่ผมมองว่าเร็วฝาแน่นอนนะครับทางด้านเพชรแสนคมคู่นี้ชอบไปที่เพชรแสนคมสอสมหมายนะครับสมาชิกนะ ส่วนคู่เอกของรายของรายการในช่วงที่หนึ่งนะ ประตักเอกซิมบีมวยไทยเจอกับบุญโชติสอบุญมีฤทธิ์นะก็ ทางด้านประตักเอกเนี่ยเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนอายุยี่สิบแปดปีชกมวยมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยครั้งนะเป็นมวยเข่ามวยบู๊นะซ้อมที่ซิมบีมวยไทยจังหวัดภูเก็ตนะหนักปล่อยๆนะหกสิบสาม หกสิบห้ากิโลกรัมนะเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดศอกแรงบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งนะครับก็ใช้ได้นะแต่ครั้งล่าสุดเนี่ย สะดุดแพ้ทางด้าน พายพยัคฆ์ สอสมหมายมานะครับทางด้านประตักเอกซิมบีมวยไทยนะ ฟอร์มล่าสุดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะฟอร์มล่าสุดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ส่วนคู่ชกของเขาก็คือบุญโชติสอบุญมีฤทธิ์เนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนอายุยี่สิบแปดปีนะ ก็ชกมวยมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยครั้งนะครับเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะ ซ้อมที่สอบุญมีฤทธิ์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้ากิโลกรัมนะสมาชิกส่วน อืมเป็นมวยแบบยังไงอะมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนะอาวุธหลากหลายนะครับนะมวยตัวนี้อาวุธหลากหลายฉลาดนะเหลี่ยมเชิงดีจังหวะการสนุกผมมองว่าคู่เนี้ยชิงจังหวะการสนุกนะแต่ถ้าถามผมว่าเรื่องชิงจังหวะเรื่องอะไรผมยังชอบไปที่ทางด้านเจ้าบุญโชติสอบุญมีฤทธิ์นะครั้งล่าสุดเนี่ยแพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับนะครั้งล่าสุดทางด้าน บุญโชติก็แพ้ให้โล่เงินสอสมหมายมานะครับนะส่วนตัวผมถามว่าชอบใครอ่ะผมยังชอบทางด้านเจ้า บุญโชติสอบุญมีฤทธิ์นะแต่คู่นี้ออกด้วยกันทั้งคู่นะก็เพราะว่าผ่านเวที วันลุมพินีมาแล้วทั้งคู่เหมือนกันนะครับนะก็ชอบประมาณนี้นะสมาชิกชอบไปประมาณนี้นะครับนะมีบุญโชติเพชรแสนคมเพชรนาวีกำไรหยกนะประมาณนี้นะครับนะก็ ชอบประมาณนี้วันนี้ชอบน้ำเงินซะส่วนใหญ่นะชอบน้ำเงินซะส่วนใหญ่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะก็ถ้าชอบเหมือนกันตามได้ถ้าไม่ชอบสวนเอาไว้เป็นแนวทางได้นะครับสมาชิกอย่างที่บอกถ้าใครยังไม่มีกลุ่มฟัง วิจารณ์มวยทัศนะมวยนะ ทีเด็ดมวยนะแอดเข้ามาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะครับย้ำว่ามีแอดนำหน้าด้วยนะคุณจะฟังมวยหูนะสบายสบายคุณนอนอยู่บ้านคุณได้รู้เลยว่าบรรยากาศในสนามเขาเป็นยังไงกันเขาเล่นยังไงกันนะครับสมาชิกขอบคุณครับ